มื้อนี้หิวนะครับ ก็เลยมากินไอ้ร้านบุฟเฟ่ต์ ร้านเนื้อทองนะครับผม
ตอนนี้เข้ามาเบิ่งภายในร้านนะครับผม โต๊ะหลายโต๊ะครับผม จักสิเลือกนั่งหม่องใด ย่างไปย่างมาก็ได้หม่องนั่งแล้วบาดนี้ บัดทีนี้ได้โต๊ะนั่งแล้วก็มาหาเลือกของกินนะครับผม มีหลายอย่างหลายแนวเลย ผมก็มาหากุ้งหาปลาเลยบัดนี้ ปลาหมึกก็ตัวใหญ่ๆ พุ้นน่ะ มีแบบหั่นแล้วก็มี มีปูออกปูอัด มีลูกชิ้นนำนะครับ อันนี้ก็เป็นหมึกกรอบนะครับ แบบหนวดแบบบ่หนวดก็เลือกกินเอาเลยนะครับผม หมึกเส้นหมึกสายก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นหมูปิ้งนะครับ เป็นหมูหมักเอาไปย่างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปูนะครับผม ปูดงปูแดง ปูม้า มีเบิดเลยนะครับผม เป็นกอกเป็นกั้งก็มีครับ มีหอยแครงนะครับ แล้วก็มีเป็นกุ้งนะครับผม กุ้งก็โตใหญ่อยู่ครับ ใหญ่คักใหญ่แน่ ผมก็ตักข้าวมากินพร้อมแล้ว ผมหิวข้าวแหม บัดนี้ก็มีตั้งกระทะ ตั้งตะแกรงไว้ปิ้งนะครับผม บัดนี้ก็เห็นกั้งตัวใหญ่ๆ ตัวหนึ่งแล้วก็ยำผู้ใดผู้นี่ บัดนี้ก็ย่างกันเลยเด้อครับ เริ่มหิวแล้วครับ ย่างก็ได้ประมาณ 10 กว่าตัวเลยละตะแกรงนี่ มาเริ่มกินเลยนะครับ อันนี้ผมก็ย่างหมูกระทะไว้แล้วก็กินแซ่บๆ เลยครับผม คำใหญ่ๆ เลยครับ อันนี้ก็จิ้มน้ำจิ้มเลยนะครับ ยัดอย่างเดียวครับ ยัดอย่างเดียวครับ จักหิวมาแต่ไสครับ ยัดอย่างเดียวครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งนะครับ กุ้งใหญ่ส่ำ 3 นิ้วเลยนะครับ งาบ อื้อหือ คือสิแซ่บแท้เนาะกู เอาอีกครับ เอาอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นหม่องหัวมันนะครับ อื้อหือ เต็มคำเลยนะครับนี่ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี อันนี้ตัวต่อไปอีกครับ ยังบ่อิ่มนะครับ ตัวต่อไปก็ตัวน้อยจักหน่อยนะครับ ยัดเข้าอีกครับ โอ้โห คำเดียวเบิดเลยอันนี้แหม บ่เบิดครับ โอ้โห มันยังเหลือจักหน่อยอยู่ อันนี้เป็นกั้งนะครับ ที่เด็ดนี่กั้งนะครับ เนื้อหวานๆ ตัวใหญ่ๆ ครับ อื้อหือ กินคำเดียวเบิดเลยวันนี้ อันนี้ครับ อันนี้ตัวหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ใหญ่กว่าเก่าครับ กั้งใหญ่กว่าเก่าตัวนี้ จิ้มน้ำจิ้มกับบ่ทั่วมันใหญ่คัก เพราะว่าถ้วยน้ำจิ้มมันน้อยไหมครับ กินช้าๆ ให้น้ำจิ้มมันซึมเข้าไปในปากนะครับผม กินไปเฮ็ดสีหน้าไปจักแซ่บบ่แซ่บบาดนี้นะครับ
ปูนะครับ ปูม้า
อันนี้ก็เป็นปูนะครับ ปูม้าครับ อันนี้แกะมาแล้วก็จะเป็นตอนจั่งซี้ครับ ยัดเข้าไปมันก็สิหวานๆ จักหน่อยนะครับ เนื้อปูม้านี่ครับ หวานคักหวานแน่แต่ก็คุ้มนะครับผม โดนๆ ได้กินเทื่อหนึ่งก็จุใจเลยนะครับ ผู้ใดอยากกินนำก็มาเด้อ มาเด้อ ร้านเนื้อทองนะครับ กินแซ่บคักแซ่บแน่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อย่างนะครับ เนื้อย่างอบเนยนะครับ นี่ อันนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วนะครับ เริ่มอิ่มแล้ว ก็มีย่างกุ้งต่อนะครับ กุ้งก็เหลืออีก 10 กว่าโตพู้นแหล้ว จักสิกินเบิดบ่เบิด เริ่มอิ่มแล้วบาดนี้ สงสัยถืกปรับแท้ๆ ผมว่า อันนี้ก็เป็นกุ้งหั่นครึ่งโตหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็แซ่บคือกันนะครับ กุ้งหั่นครึ่งโตหนึ่ง นี่จะเป็นปูนะครับ
มาเด้อครับเด้อ ปูนี่ ผู้ใดกินปูนำเนี่ย
หลายโตครับ ประมาณเกือบ 10 โตเลยนะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่
ปูม้านะครับ แต่ไม่ใช่ม้านะครับ
โดนๆ ได้กินเทื่อนึงมันก็เนื้อปูมันก็หวานๆ นะครับ
หนึ่ง สอง สาม
แต่ว่าเอาไปเฮ็ดตำบักหุ่งก็แซ่บคือกันเด้
หกโต
ปูม้านี่
แล้วมีกุ้งอีกนะครับผม
กุ้งนะครับ กุ้งนี่
ผู้ใดอยากกินนำคอมเมนต์มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำคอมเมนต์มา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเด้อ ฝากตามคลิปหน้าครับ